สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มารีวิวไร่ทวีโชติค่ะ อยู่ที่จังหวัดยโสธรนะคะ ก็ให้บริการบ้านพัก ลานกางเต็นท์ แล้วก็มีกิจกรรมพายเรือเล่นน้ำ มีจุดชมวิวนะคะ เราสามารถเล่นกับเจ้าตูบแพะ แล้วก็เจ้าทุยนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ มีอยู่2คอกนะคะ คอกละประมาณ15ตัว เยอะมากเลยค่ะ ก็ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะคะ เพราะว่าเราเดินทางจะไปทำธุระ ก็พาตายายไปด้วยนะคะ ก็คิดว่าจะนอนสักคืนหนึ่งได้เปิดดูนิดหน่อยนะคะ ว่าภาพก็ประมาณนี้นะคะ ก็พอมาถึงจริงๆนี่ก็ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากค่ะ เพราะว่าพื้นที่นี่มีขนาดใหญ่มาก ค่ะ ที่เห็นเรืออยู่ด้านล่างนะคะ บริการฟรีนะคะ มีทั้งเรือพายแล้วก็เรือปั่นนะคะ เราสามารถเล่นน้ำได้ แต่ถ้ามีเด็กเล็กๆมาด้วยก็ระวังนิดนึง มีจุดนั่งชมวิวนะคะ ตรงนี้เป็นบ้านพักค่ะ มีประมาณ3หลังค่ะ บรรยากาศแบบว่าสบายๆนะคะ แบบบ้านเราค่ะ ห้องพักไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะ เราเดินไปด้านหลังนะคะ ก็จะมีห้องน้ำติดกับอาคารนี้เลยค่ะ สะดวกก็ทำธุระอาบน้ำได้ แล้วก็มีครัวแบบธรรมชาตินะคะ มีจานชามหม้อแก๊ส มีถ่านนะคะ ให้ทำกิจกรรมปิ้งย่างได้เลยค่ะ สะดวกสบายมากค่ะ น้ำแข็งนะคะ เจ้าของใจดีมากค่ะ ให้อยู่แบบว่าเป็นกันเองนะคะ คิดซะว่าเหมือนบ้านเรานะคะ เจ้าของจะบอกไว้อย่างนี้จริงๆค่ะ น่ารักค่ะ นี่ตัวนี้น่ารักเป็นผ้าเช็ดตัวนะคะ วันนี้เรากางเต็นท์อยู่หน้าที่พักนะคะ เนื่องจากมันไม่ใช่วันหยุดเนาะ ก็ไม่มีแขกท่านอื่น ไม่มีลูกค้าท่านอื่นมาใช้บริการนะคะ คือถ้ามีลูกค้าท่านอื่นเราก็คงจะไม่กางตรงนี้นะคะ เราน่าจะลงไปกางที่ริมน้ำนะคะ เพราะว่าทุกคนก็คงจะอยากดูวิวตรงนี้สวยๆเหมือนกันนะคะ แต่วันนี้เราขอกางตรงนี้เพราะว่าจะได้ดูแลตายายค่ะ ตายายแก่มากแล้วนะคะ คือแบบว่าเข้าห้องน้ำห้องท่าเราจะได้ดูได้นะคะ จุดไกลๆนู้นนะคะ ก็เป็นลานกางเต็นท์นะคะ ริมน้ำค่ะ มีเยอะเลย แล้วก็ห้องน้ำก็มีบริการใกล้ๆกับจุดกางเต็นท์ด้านล่างด้วยนะคะ ค่ะ ที่ไร่นะคะ ก็มีเจ้าตูบใจดีใจดีผู้ใจดีนะคะเนี่ยตูบเหมือนจะน้อยแต่ไม่น้อยนะคะ อ้วนตุ๊บเลยค่ะ หรือว่าทรงเขาเป็นแบบนี้ น่ารักมากค่ะ เขาเล่นกับเรานะคะ ไม่ดุเลย แต่ถ้าเราจะเล่นกับแพะ เขาก็จะห่วงนะคะ เขาจะให้เล่นกับตัวเขาตัวเดียวนะคะเนี่ย เขาจะไม่ให้เล่นกับเพื่อนเลยนะคะ แพะมี3ตัวค่ะที่เห็นนะคะ มีน่าจะเป็นตัวพ่อแม่แล้วก็ลูกนะคะ เล็กๆน่ารักค่ะ ก็ปล่อยนะคะ เลี้ยงแบบปล่อยนะคะ แล้วก็มีคอกเจ้าทุย2คอกนะคะ คอกละ15รวมก็ประมาณ30ตัวค่ะ มีตัวเล็กตัวใหญ่มีลูกด้วยค่ะ มีไก่นะคะ มีครบเลยค่ะ เป็นฟาร์มเป็นไร่ค่ะ ค่ะสำหรับใครที่พักบ้านพักนะคะ ช่วงเช้าแนะนำให้เดินรอบไร่ดูนะคะ <laughs> คือไร่กว้างมากนะคะ แต่ถ้าเราเดินเราก็จะเห็นแบบนี้ค่ะ เห็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ลองชิมอยู่ลูกหนึ่งนะคะ รสชาติออกหวาน บริเวณริมน้ำนะคะ มีวิวสวยๆเยอะเลยนะคะ จุดที่เขากางเต็นท์นะคะ เห็นไร่กว้างๆแบบนี้นะคะ ก็คิดถึงบรรยากาศของการเข้าค่ายของลูกเสือนะคะ น่าจะมีแบบว่าจุดให้ทำกิจกรรมฐานเยอะเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศสวยๆนะคะ คงจะแบบว่าแฮปปี้มากนะคะ กิจกรรมรอบกองไฟอย่างนี้นะคะ น่าจะเหมาะค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่จะเดินทางเข้ามาพักผ่อนที่นี่นะคะ ฝากศึกษาเรื่องเส้นทางเข้าค่ะ เนื่องจากว่า GPS บอกทางไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทำเลของที่พักเนี่ยอยู่ริมน้ำดังนั้นนะคะ ก็จะห่างไกลจากถนนหน่อยค่ะ เราไม่ต้องตกใจนะคะ ศึกษามาเราก็มาได้มาถูกทางค่ะ แล้วก็อย่ามามืดค่ำมากนะคะ เพราะว่าทางเข้าเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบลึกเหมือนกันนะคะ แล้วก็เรื่องอาหารการกินค่ะ เราสอบถามจากเจ้าของก่อนนะคะ ว่าเตรียมอาหารได้ไหมหรือสะดวกเตรียมมาจากข้างนอก เพราะว่าการออกไปภายนอกเนี่ยลำบากค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ หวังว่าคงจะมีเวลาที่จะมาพักใช้ชีวิตช้าๆที่นี่สักวันนะคะ สวัสดีค่ะ